ค่ะวันนี้ทางบริษัท เอฟ พี Innovation นะคะก็ได้พาเครื่อง Hydra เนี่ยค่ะมาช่วยโรงพยาบาลประสาทวิทยา หรือสถาบันเนี่ยนะคะเพราะว่าที่นี่ค่ะเป็นสถานที่หนึ่งที่คนไทยในประเทศก็รู้น้อยมากนะคะว่าเป็นที่รับดูแลผู้ป่วยโควิดซึ่งมีจำนวนเท่าไหร่คะคุณหมอคะ
ครับของเรานะครับที่เรารับมาเนี่ยทั้งหมด สามสิบสาม รายนะครับนะเป็นผู้ป่วยโควิด ที่เจอโควิดเนี่ย ยี่สิบห้า รายนะครับซึ่งทั้ง สิบห้า ทั้ง ยี่สิบห้า รายเนี่ยตอนนี้เนี่ยได้รับการดูแลและรักษาจากสถาบันประสาทเนี่ยได้กลับบ้านทุกคนแล้วนะครับก็ไปใช้ชีวิตได้ตามปกตินะครับ
คือไม่มีการเสียชีวิตที่นี่เลย
ไม่มีเลยครับไม่มีเลยครับนะฮะ
ค่ะแต่ว่าเก่งมากนะคะ
ครับผม
คุณหมอคะหลายคนเนี่ยไม่เคยรู้จักสถาบันประสาทวิทยาเลยว่าเป็นโรงพยาบาลด้วยเหรอคะ
ครับผมก็คือสถาบันประสาทวิทยาเนี่ยเป็นโรงพยาบาลเฉพาะทางโรคสมองและระบบไขสันหลังนะครับ นะฮะจริงๆแล้วเนี่ยโรงพยาบาลเราเนี่ยไม่ได้ดูโรคติดเชื้ออะไรนะครับจริงๆเราเป็นโรงพยาบาลเฉพาะทางโรคระบบโรคสมองและระบบไขสันหลังแต่เราต้องรับเพราะอย่างหนึ่งเนี่ยตอนนั้นเนี่ยคนไข้ทางโควิดเนี่ยเยอะมากนะครับที่เราทราบกันตอนนั้นเราก็เลยต้องปิดตึกตึกหนึ่งในการรับคนไข้แล้วก็มีพยาบาลชุดหนึ่งซึ่งพยาบาลชุดนี้ก็จะอยู่ที่นี่ตลอดเลยในการดูแลคนไข้โควิดและได้รับการรักษานะครับแล้วหมอเราก็มาดูจนคนไข้เนี่ยกลับบ้านไปแล้ว
ค่ะ ค่ะ
นะครับนะ
เช่นตึกนี้ที่เดี๋ยวทาง Hydra เราจะทำการคลีนเนี่ย
ครับ
จะคลีนให้ทั้งตึกนะคะเพราะตึกนี้เป็นตึกเก่าแล้วก็เป็นที่ อนาคตถ้ามีการระบาดเกิดขึ้น
ครับผม
ผู้อำนวยการก็ยินดีที่จะรองรับคนป่วยมาใช้บริการที่นี่เดี๋ยวนี้เราไปตามดูนะคะว่า
ได้ครับ ได้
สถานที่ที่ไหนที่เคยรับผู้ป่วยโควิดแล้วเป็นอย่างที่โรงพยาบาลประสาทเนี่ยค่ะว่าคนไข้กลับบ้านหมดแล้วอยากจะคลีนซิ่งเราบริการให้ฟรีนะคะก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์
ครับ
ศูนย์ แปด สอง เจ็ด แปด สอง ห้า เก้า สาม สี่ นะคะ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด แปด สอง ห้า เก้า สาม สี่ ยินดีบริการให้ฟรีทุกโรงพยาบาลนะคะติดต่อมาได้ค่ะ
ครับ
วันนี้ต้องขอบคุณมากค่ะดีค่ะ
ครับก็สถาบันประสาทก็ขอขอบคุณด้วยนะครับ
ค่ะ
นะฮะที่มาช่วยคลีนนิ่งนะครับมาฆ่าเชื้อให้เรานะครับขอบคุณมากครับพี่ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ